วันนี้เรามาอยู่ที่บางแสนนะครับชายทะเลบางแสนวันนี้เรากับรายการของเรานะครับของผม
ใช่
ตัวลายสายแดกครับผมวันนี้
ตัวลายสายแดกครับผม
ไม่จิ้มนี่เหรอ
อืม
เดี๋ยวเพิ่ง
สดจริง
ไหนๆลองผมผมขอลองหน่อย
โอ้
วิ่งปะวิ่งปะ
ขอลองหน่อยอ่ะ
ผมถามจริงไหมคะสวยหุ่นดีเซ็กซี่อย่างเงี้ยมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้หาอยู่นะคะ
อืมแล้วคิดว่าจะมีจะมีสักกี่คน
สี่คนก็พอดีนะหนึ่งสองสามสี่ได้
ร้านกุ้งเต้นอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยโคตรวิ่ง คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับวันนี้ผมปุ้มเจนเซ่น
ผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตะยมทูตครับผม
อ่าแล้วก็
อาร์ตใหญ่ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่บางแสนนะครับ ชายทะเลบางแสนวันนี้เรากับรายการของเรานะครับ ของผม
ใช่
ตัวลายสายแดกครับผมวันนี้เราจะมาร้านแรกกันที่ร้านนี้เลยหมึกซาซิมิ
ตัวลายสายแดกครับผม
ร้านแรกเลยวันนี้
อ่าใช่
เราจะเข้าไปชิมกันว่า
อ่า
อร่อยหรือเปล่าสดหรือเปล่านะ
อร่อยขนาดไหน เราไม่ได้มานะ แต่เราวันนี้เราจะมา เดี๋ยวเราไปเดินกินตามตลาดนี้เสร็จเลยว่าร้านไหนแม่งจะเด็ด
อ่าโอ
อ่า
ว่าร้านไหนมันจะสุดยอด
เค
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากดไลค์กันว่าร้านไหนสุดยอด
กดไลค์กดแชร์เหรอ
ใช่
อ่า
ไปมีตังค์มาปะเนี่ย
ไป ฮะ
มีเงินมาป่ะ
ผมก็กรอบเพื่อนไง
เอาได้ได้ไปไปอันนี้เขาเรียกเมนูอะไรนะ
อืมซาซาซิ
ซาซิมิ
นี่เหรอชมหน้าซาซิมิ
มิซา ใช่ครับ
ซาซิมิโอ้
อันเพื่อนเพื่อนลองก่อนดีกว่าว่า
ให้ผมลองก่อนใช่ไหม
เออ
อ่า
เออมันต้องยังไงดีอะ
เพื่อนกินเป็นปะเนี่ย
โอ้โธ่ผมลูกทะเล ไม่เป็นได้ไงอะนี่ เราต้องจิ้มไปนี่ นี่ไง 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 น้ำจิ้มเขานี่ นี่คือวาซาบิ อ่านี่
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนเออผมไม่เอา
ไม่เอาเหรอ เอาผมกินให้ดูนะ
แกแกไม่จิ้มนี่เหรอไม่จิ้มนี่เหรอ
วน อืม
วิ่งปะ
สดจริง
ไหนไหน
วิ่งปะ
โอ้
ลองผมผมขอลองหน่อย
วิ่งปะวิ่งปะ
อืมโคตร
ขอลองหน่อยเอาเอานี่อย่างเดียว
อืมเป็นไงพี่
อร่อยกว่านี่ว่ะ
อืม
ที่กินแบบเป็นๆอ่ะ
ลองไหนลองนอนผมลองชิมหน่อย
ฮะวิ่งติดเจอไอ้นี่ก็ไปอะวาซาบิอะวิ่งเลยอะ
เป็นไง
อื้อหือ
โคตรอะไรโคตรอะไร
ก่อยทีก่อยที
โคตรอะไร
โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรวิ่งเลยครับผม
ว้าวปะ
อืม
อื้อหือ
หัวหัว
มันกรุบว่ะ
ถ้ามาต้องแวะ
มันกรุบนะ
แวะบางแสนเลยโหหมึกซาซิมิอะไรเนี่ย
มาตรงนี้เอาเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อย สุดยอด
อ่ะ
อืม
น้าถือเลย
โอเค
แล้วบอกด้วย รสชาติเป็นไง อร่อยไหมเฮ้ยยังไม่ตายเนี่ยยังไม่ตายเนี่ย
ดูดิดูดิดูดิยังไม่นี่หนวดหนวดยังดูอยู่เลยดูดิ
หนวดปลาหมึกเป็นงี้เพื่อน
อืม
โอ้โหนะ นี่นะ
อืม
ดีนะคุณโค้กไม่ได้มาด้วย ถ้าคุณโค้กมานะ
นี่นะครับดูนะครับนี่หมึกซาซิมิ
อืม
อืมโคตรวิ่งจริง
หาดบางแสน
กรุบกรอบ
อือหือโดนหัวเข้าไปในโคตรวิ่งเลยครับผม อืม
โอเค ถ้าสมมุติว่าความอร่อยอยู่ที่ในระดับสิบ
อืม
เราจะให้ประมาณเท่าไหร่ร้านนี้
ระดับสิบเหรอเอาเอาไปห้าก่อน
อืม อ่าคือร้านแรกใช่ไหมร้านแรก
เพราะนี่คือร้านแรก ร้านแรกเอาไปห้าก่อน
โอเค นี่ก็คือ
เอาแต่น้ำจิ้มได้นะ
นี่นี่ก็คือเมนูซาซิมินะ ที่เรามามากินร้านแรกเป็นร้านแรกของบางแสน
ร้าน อ่าหน้าร้านแรกคือชื่ออ่า ให้เขาชูชื่อร้านบางแสน
เป็นบางแสนนี่
นี่ครับ
อ่า ร้านนี้เลยครับ
เดี๋ยว
มีลานจอดรถ มีห้องน้ำมีอะไรครบหมดตรงนี้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเมนูร้านที่สองกันว่า เราจะไปหากินอะไร ไปดูอ่ะไปโอเค
อ่าโอเคครับอ่า อ่ะ
วันนี้เราก็อยู่ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านเขาเรียกว่าร้านกุ้งเต้นเอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เอาเฮ้ยเหรอ
เขาว่าร้านนี้เด็ดนักเด็ดหนาไม่รู้จะเด็ดสมชื่อเปล่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยว่า
ใช่
เมนูกุ้งเต้นที่เขาว่าดังในย่านบางแสนเนี่ย
เออ
จะมีรสชาติเจ๋งขนาดไหน
เอ้า
พี่จัดมาให้ผมเลยจัดมาเลย
มาดูกัน มาดูกัน อ่า
เออ
จัดมาเลย
ดูดิหมา ดูดิดูดิ
โค้มา
อือหือ
อันนี้ ปลาร้าอ่ะ อันนี้ผมจะบอกก่อนนะ อันนี้ผมสั่งมาสองเมนู ก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่กินน้ำปลาร้าก็จะอันนี้แต่เขาว่าแม่งสุดสวิงจริงกระเบลเลย
อ่า ก็จะอันนี้
ร้านนี้นะอ่า
โก้ไม่ได้เหรอ
อันนี้จะเป็นเมนูปลาร้านี่ดู
โอ้โห
ความยังเต้นอยู่
โอ้โหดูดิ ดูดิ ดูดิ
เต้นฝาเปิดเลยเหรอ
เปิดไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวผมจะขอชิมเลยคำแรกเลยว่า เขาเด็ดจริงหรือเปล่า
ได้ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวมึงลองมึงลองมั้ง
อืมความหวานของกุ้งอ่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
โคตรวิ่งจริงผมบอกให้
อันนี้ปลาร้า ใส่ปลาร้าปะ
ปลาร้านี่อันนี้อยาก
ปลาร้าฝั่งไหน
นี่
อยากกินปลาร้า
อันนี้ไม่ปลาร้า
อันนี้ อันนี้
เป็นไง
อันนี้คือ เปิดได้เว้ย
อันนี้ก็ไม่ปลาร้า
อันนี้คือปลาร้านะปลาร้าปลาร้า
เป็นไง
โอ้โหยืดในปากไหมฮะโอ้โหโคตรวิ่งเลยครับผมร้านนี้
ปลาร้านะ
อืม
อันไหนเดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวผม
จัดว่าเด็ด
ลองปลาร้าหน่อย
โคตรวิ่งเลย อืม
โอ้
หอมนัว
ไหนไหนไหนขอลองปลาร้าเนี่ยมัน
เออ
วิ่งเลย
วิ่งหรือเปล่า
เป็นไง ความรู้สึกเป็นไง
อืม
รสชาติความนัว
นัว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 
นัวนี่หมายถึงว่าออร่อยหรือไง
มันก็จะหอมอีกอย่างหนึ่ง อร่อยไงมันใช่มัน
นัวนัว
กระโดดออกอ่ะ
ไม่ใช่นะที่ผมจะบอกให้นะของเขาสุดยอดอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมมาบางแสนเนี่ยรู้สึกว่าโหบางแสนในชายหาดมันจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
เปลี่ยนไปเยอะ
แสดงว่ามีการปรับปรุงนะ
ใช่
แล้วทิวทัศน์ของเขาอ่ะ
ใช่
สวยว่าเมื่อก่อนเยอะและของขายเยอะมากเลย เป็นตลาดอยู่ข้างในมีแบบเราสามารถเดินซื้อกินได้เลยใช่
เราเดินเดินหาอยากกินอะไรเดินหาได้เลย
และเมนูกุ้งเต้นของนี้ในความคิดเห็นความอร่อยของเราเนี่ย มันว่าจะอยู่สักกี่กะโหลกดี
อืม
ถ้าคะแนนเต็มสิบ
ที่ห้านะ
อืมคุณจะมี
นี่เอาไปแปด
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้คือ
อันนี้
ยูนิค
อันนี้เอาไปเอาเก้ากะโหลก
แกให้เก้ากะโหลก
เก้ากะโหลก
ขนมปังหรืออะไรเนี่ยปังนม
แถมนมด้วยนะ
ก็คือว่าอันนี้อร่อยกว่าซาซิมิ อร่อยกว่า โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือว่า ใครที่มาบางแสนอย่าลืม ร้านกุ้งเต้น
ร้านกุ้งเต้นอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยโคตรวิ่งเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยโคตรวิ่งอ่าโอเค เดี๋ยวไปร้านต่อไป
ขอกินอีกที
อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมร้านนี้ดูว่าร้านน้องนิกเนมบาร์บีคิว
บาร์บีคิวอืม
มันจะเด็ดแบบชื่อร้านหรือเปล่า
อุ้ยแต่แต่เนื้อมันใสแดงดีมัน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 ทำไมมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย
อ่ะ โอ้โห มันน่าจะไอ้อันนี้น่าจะเป็น
ทำไมสีเนี้ย
เขาหมากเขาหมากมา
หมักเหรอ
เออเขาหมากมาอันเนี้ย
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณโค้กเลือกก่อนเลย คุณโค้กชอบกินอะไร
ผมเอาเนี่ยผมเอาอันนี้สองไม้
อ่ะคุณโค้กเอานี่สองไม้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่ป่ะ เนื้อไก่ป่ะ เนื้ออะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อหมูแล้วทำไม
อ๋ออันนี้
ผมผม
เนื้อเนื้อ
หมู
อยากกินไก่ ผมอยากกินไก่
ทำไมเนื้อเนื้อมันใสไง
ไม่ มีเนื้อหมาหมดเด็กไหมไม่มี
เนื้อหมานะ
มากเหรอ
อ๋อ มันเป็นสีนี้
สี ไม่ไม้ใหญ่จังอ่ะ ไม่ไม้ไม้เสียบเนื้อเล็กไม้ใหญ่
เนื้อเล็กเหรอ
เออ
หยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวผมเอาอุดหนุนด้วยสิบไม้ อ่าสิบไม้นะสองสี่
อยากกินไก่มั่งอ่ะ
หกไหนไก่เพื่อน
ไก่ฝั่งนู้น
ไก่ไก่อยู่นี้ไก่อยู่นี้
สองสี่หก
โอ้โห เป็นหนังไก่แล้วนึกถึงจักรแล้เมียเลย
แปด
เฮ้ย
อืมโหไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว โอ้โหพูดแบบนี้อ่ะสิบไม้
อ่ะ
เห็นหนังไก่ที่ถึงรักแร้เมียกูรั่วเลย
ใช่ โอเค เดี๋ยวไปดูเขาว่าวิธีการทำของเขาด้วยว่าเขาทำด้วยสูตรอะไรมันถึงเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนา
อ๋อ สีนี้มันหมักมันหมัก
เอาไม่ไหม้นะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เอาไม่ไหมหรือเอาไม่
แกคนบ้าอะไรกินไม่ไหมเอาไม่ไหมดิ
ก็เออ
ก็เอาไม่ไหม้ไง
อะ
สรุปมึงทำแดกกันเองกูไม่ทำแล้ว
อ่ะ
งงหมดแล้วเดี๋ยวไอ้
ไม่ไหม้ไง
แกจะเอาอะไรไม่ไหมอ่ะเออ
ก็
ก็เอาแบบพอดีพอดีดิ
ย่าง เอาไม่ไหม้
ไม่ไม่ใครอยากกินได้วะ
แกจะกินทำไมไม่ไหมมันก็ไม่
ไม่ เอาไม่ไหม้
เอาแบบพอดีพอดีดิเพื่อนจะกินทำไมไม่ไหมเรา
ก็นั่นไงก็เอาไม่ไหม้ไง
ฮึอะไรของแกวะอาร์ต
เออ
ก็ปิ้งให้มันพอดีพอดีแกจะเอาไหมทำไมเรา
ไม่ใช่ เอาแบบว่ามันพอดีพอดีไม่ให้มันไหม้
เออ เออ เออ
โถไม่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 
แค่นั้นแหละ
ลืมขายลิ้นไงทีนี้
ไงตั้งแต่บางแสนเปิดแล้วเป็นไงฮะ
ก็ช่วงนี้ก็พอดีดีขึ้น
เปิดมานานยังตอนนี้บางแสน
ตอนนี้ก็หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วเหรอครับ
จากเป็นถุงนี่ขายเป็นมัดเลยใช่ไหมตรงนี้
เอาดี
ไม่ใช่มัดไก่มัดอะไรที่เราส่งมาไง
เอาดีถามว่าค้าตรงๆเลยนะ อย่าโกรธนะ
ครับ ครับ
อ่า
เคยติดมากี่เรือนจำ
ติดแต่สารเด็ก
เฮ้ย
แล้วกี่เรือนจำ
เรือนจำเดียวครับแล้วก็
น่ะเห็นป่ะ
อ๋อ ติดติดพัทยาหรือที่ไหน
มาที่ครับ
บางแสนเลยนะคนนี้นี่กำเนิดเลยใช่ป่ะ
เห็นป่ะ จักแก่โพธิ์ดำไหม
เขาอยู่คนละที่
อ๋อคนละที่
เขาอยู่ชนนู่น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้วที่นี่ไหน
ที่บางแสน
แล้วจังหวัดอะไร
มานี่
ต่อชน
ชนเหมือนกัน
เออ
เออ
แล้วแล้วแล้วแกะแล้วแกะโพธิ์ดำอยู่ไหน
เขาอยู่ชน
เออ แล้วที่นี่ไหน
ชน
ไม่รู้จักได้ไงวะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวพ่อค้าเตะปากแล้วไม่ต้องกินกันแล้ว
มีว่าแล้วเราไปเข้าไปอยู่ข้างในมากี่ปี
เจ็ดสิบสี่ปีครับผม
ผมติดตั้งแต่สารเด็กนะครับสารเด็กก็สามปีหก
เออ
สารใหญ่ผมก็ติดเสพครับ
พิเศษ
เสพใช่
ติดไปคุกเข้าเรือนจำไหนเรือนจำอะไร
ติดเสพบ้างงั้นเถอะ
เรือนจำชลบุรีครับ
อ๋อเลิกยังทุกอย่างแล้ว
อืม
ผมเลิกทุกอย่างครับ
อ่า
ผมมีครอบครัวแล้วครับมีลูกแล้วพี่
อ่าแล้วอะไร
เออ
อ๋อนี่ไง
อ๋อไอ้คำว่าครอบครัวลูกเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนชีวิตตัวเอง
นี่ไง
ผมแยกออกมาเป็นอีกครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง
ประเด็นหลักเลย
ถามความรู้สึกหน่อยดีกว่า ว่าคนคุกเนี่ยส่วนมากคนที่ติดคุกเกเรเนี่ยออกมาเนี่ย น้อยคนนะที่จะคิดแบบนี้นะ บางคนเนี่ย
ใช่
น้อยมากน้อยมาก
ยิ่งเจอหนทางไม่ดียิ่งประชดชีวิตทำร้าย
ใช่
ยิ่งถลำเข้าไปอีก
ตัวเองคือถลำเข้าไป
ใช่
แต่คนคนนี้เนี่ยพ่อค้าหนุ่มคนนี้ไฟแรง
เออ
อนาคตอาจจะเป็นเถ้าแก่น้อย คนที่สองก็ได้ของประเทศไทย
ใช่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ขอขอขอ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ผมยี่สิบยี่สิบเจ็ดครับปีครับ
อ่า
ยี่สิบเจ็ดแล้วเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรทำไมถึงถึง
เออ
ถึงเปลี่ยนตัวเองได้ถึงว่ากลับตัวกลับใจถึงว่าไม่ไม่กลับเข้าคุกไปอีกทีเพราะอะไร
พ่อพ่อแม่เขาขอครับ
หรอ
พ่อแม่ขอและอีกอย่างหนึ่ง
ผมมีลูก
ครอบครัว
ครอบครัวไง
ลูก
อ๋อ
นี่ไงที่จุดให้ทำให้พวกเกเรทุกคนเปลี่ยน
อืม
มาเป็นแบบนี้
รอ
ขอนิดนึงขอนิดนึงเอาเอาหน้าลงหน่อยนะ
เปิดเลย
อ่าหุ่นหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โอ
เอานะ
้
โหนี่ถ้าถ้าถ้าไม่ไม่เกเรนะเคนธีรเดชไม่ได้เกิดบอกให้ เออใช่
ใช่เหรอ ถ้าไม่ติดคุกเคนธีรเดชไม่ได้เกิดเลยเหรอ
เออ
เออว่ะเออ
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อนนท์ครับ
นนท์จรจัดฉายาที่ตั้งให้เลยว่านนท์จรจัด
นนท์จอจัด
อ่า
เอาง่ายๆ
ทำไม จรจัดเพราะเกิดมาจากสักจรซะจัดมาก
โหสรุปแล้วตั้งชื่อร้านเลย นนท์จรจัดนะครับ
นนท์จรจัด
จัดบาร์บีคิว
นี่นะ ถ้าใครอยากจะมาอุดหนุนน้องอยู่ที่แถวตรงนี้ไหนหาดวอน
หาดบัวครับหาดบัว
หาดวอนตรงไหนพิกัดตรงไหนหน่อยเอาแบบว่าหาดวอนมันยาวไง
ตรงหน้าปะเท้าเลยครับ
ตรงหน้าเลยนะ
ปะเท้า
ผัดเฮา
พัดอ๋อบับเฮาบับเฮา
เฮาเฮาเฮาผัดเฮา
อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนน้องหน่อย
เดี๋ยวมาอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะ น้องอัธยาศัยดีมากนะ ถึงคนจะเคยผิดพลาดมาเหมือนพวกเราอะเรามาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วจุดพีคของรายการ
เออ
เพราะเราต้องชิมอะไรอาหารของน้องที่น้องทำเอาอย่างนี้อะอย่างนี้เลยอะน้องชิมให้พี่ดูแล้วบอกพี่หน่อยว่ามันอร่อยมากขนาดไหน
อ่า
อืม
อะ
เป็นไง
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 โอมิพี่
โอ้เฮ้ของมึงทำเองโอ้มึง
ก็มึงเจ้าของร้านน่ะ มัน
เออ
มึงก็บ้า มึงต้องให้กูกูชิมดิ
ใช่เหรอ
เออ
เออ
โอ้
โจ้
ก็งง
ให้ชิมไม่ได้เหรอ
ว่าเปล่าเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านชิมก็บอกอร่อย
เออ
เหรอ
มึงกินสิบไม้มึงก็บอกอร่อย
โอ้โห
มันเจ้าของร้าน
เออ
อะใครใครเป็นหนูกล้าตายอะ
มา
ไม่ไอ้ที่ผมเลือกกันไหนวะ
นี่อะ
ไม่รู้
เอออันนี้อันนี้
เดี๋ยวทีละคนเลยทีละคนเลยอะคุณโค้กก่อนคุณโค้กก่อนแป๊บนึงลูกอืมเป็นไง
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อย อันนี้ยังไม่ใส่ซอสเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
อืม
อะอาร์ตอาร์ตใหญ่มั่ง
มีไหม
อร่อยต้องบอกต่อพี่นะ
อ่าอร่อยต้องบอกต่อสิ
รสชาติมันเป็นยังไงความเหนียว
อันนี้ไก่ไว้ไก่ไว้ไก่นุ่มเว้ย
เหนียวนุ่มของเนื้อเป็นไง
เออ
ไก่นุ่มไก่นุ่ม
บอกด้วย
อร่อยจริง
อ่า
นุ่มเนอะนุ่มสุดยอดเลย
อันนี้น่ะยังไม่ใส่ซอสนะ
ทุกอย่างแม่งนุ่มนิ่ม
อ่า
ยังไม่ใส่ร้อนนะ
กินแบบเดิมๆเลย
เดี๋ยวลองใส่ซอสดูพี่
อ๋อเอาซอสมาซอสมา
เออ แต่กูยังไม่ได้กินเลย
อะอะให้เพื่อนกินก่อนเพื่อน
แล้วมันจะกินยังไง ถ้ากินเดี๋ยวผมอะผมต้องกินแบบพิเศษ
ก็ ราด
อะ
ราดเลยครับ
อ่าราด นี่ ดูการกิน กินบาร์บีคิวเนี่ยต้องกินแบบมีสไตล์
โอ้โห
เหี้ยกูไม่แดกแล้วกูเลิกรายการดีกว่าเลิกกองเดี๋ยวจะอ้วกอืม
น้ำลายไหลอะ
กินแบบสุดยอดไง
ซอสซอสซอส
กินแบบอร่อยซอสอย่าไปกินแบบน้ำลาย ของอร่อยต้องกินแบบนี้
อืม
อืม
อร่อยจริง
อร่อยป่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรน้อง อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อันไหนครับ
อันเนี้ย
อันนี้คือไก่อะพี่
และอันเนี้ย
อันนี้คือหนังไก่
หนังไก่เดี๋ยวพี่พี่ขอชิมหนังไก่ก่อนเดี๋ยวเพิ่มจะชิมให้ดูเลยว่ารสชาติเป็นไง
ช็อกโกแลต
เป็นไง
เฮ้ย หนังไก่นี่เขามีความเหนียวความนุ่ม
เฮ้ย
อืม
กรึบกรับกรึบกรับ
อร่อยว่ะหนังไก่อ่ะ
ไอ้เรื่องหนังไก่อร่อยนะ
เรารู้
โอ้ย
เรารู้สึกได้เลยว่ามันเหนียวนุ่ม
อืม
ไก่อร่อย
มันไม่แบบว่าเหมือนแบบ มันไม่ของมันสดอะ และมันบวกกับว่ามันมีพวกหัวหงหัวหอมอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่จานเลียน
พริกหยวก
เออ <coughs> โอ้ยเด็ดจัดประหลัดบอกเลย
อ่า
โอ้โอเค
เอออร่อยจริง
ร้านนี้ต้องบอกว่า
ลิงยังรู้
ร้านนี้ต้องบอกว่า
โคตรวิ่งอ่าอย่าลืมนะครับ
โคตรวิ่ง
คนที่มาบางแสนอย่าลืมมาอุดหนุนน้องนะครับ น้องชานนท์สุวรรณจันทร์นะครับ หรือ
ใช่ครับ
น้องร้านชื่อว่าร้านนิกเนมบาร์บีคิวปิ้งย่างนะครับ มีสองสาขาสาขาที่สองก็คือสาขาของคุณพ่อทำเกี่ยวกับกุ้งเต้น
นั่น
ใช่ครับ
อ่าส่วนลูกนี่ส่วนน้องน้องน้องชานนท์คนนี้ ก็เป็นหนึ่งอดีตของผู้เคยผู้ผู้ต้องขัง
ที่เคยผิดพลาด
ผิดพลาดมาแล้ว
ถ้าถ้าอ่า
แล้ว
กลับตัว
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 เพราะเพราะว่าอะไรครับว่ากลับตัวเพราะเพราะคำว่าครอบครัวและลูกอ่ ขอบคุณต้องเอาให้น้องๆฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะ อย่าลืมนะครับฝากร้านนี้ไว้ด้วยครับ ร้านนิกเนมบาร์บีคิวนะครับ ที่ชายหาดบางแสนหาดวอนนะครับ
หาดวอนใกล้ๆ
ใคร
อ่า
กับ
มาอย่าลืมนะครับอุดหนุนได้เลย
ผับเฮาบับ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 เฮา
อืม
เลยบางหอมมาหน่อยเดียวครับ
อ่า
เลยบับเฮามาหน่อยเดียว
เดี๋ยวบ้าไม่อ่อนเร็ว
แม่ผมก็ขายอยู่ข้างหน้าพี่
โอเค
อ่า
แม่ผมขาย
โอเคครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องน้องน้องชานนท์มาก โอเค โอเคเดี๋ยวร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไร
ครับ
จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวตามไปกับตัวลายสายแดก โอเค ร้านนี้ร้านนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะ
คนเยอะปะไม่เห็นเห็นเป็นคนเยอะใช่ปะ
เออ ใช่
รู้ว่าทำไมคนเยอะ
ทำไม
ทำไมอะ
ทำช้า
โอ้โหมึงก็แค่พูดไปเรื่อยของเขาอร่อย ลองชิมเลย เดี๋ยวต้องต่อคิว โอเค
หน้าร้านได้เลยครับ
ไป
กุ้งหมึกหอย
จำไว้นะตากล้องพี่จะบอกให้ ถ้าไปไหนเนี่ย เราไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ แต่มาร้านที่แบบว่ามีต่อคิวเยอะอะเราต้องถามเลยว่า signature เขาอ่ะ ต้องกินอะไร
ใช่
เข้าใจป่ะมาร้านนี้ต้องกินอะไร อ่ะถามเขาเลยดีกว่าไว้
เฮ้ย
มาร้านนี้ต้องกินแม่ค้า
ไหนดูแม่ค้าหน่อยดูแม่ค้า
ไหน
นี่เป็นไง
อืม
แค่เห็นแม่ค้าก็ซีดปากแล้ว
ไปร้านไปร้านอื่นไป
ร้านเดียวดีกว่าไม่ได้กินแม่ค้าหยอกหยอกมามาเออหยอกหยอกเขา
หยอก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  หยอกหยอกล้อเล่นกันล้อเล่นกัน
ชอบหยอกเลยเขา อะขอ signature ของร้านเลยทั้งสองอย่าง
signature ของร้านคืออะไรนะ มานี่ต้องต้องสั่งเลย
หอยแมงดาแล้วก็หอยนางรมค่ะ
อุ๊ยแมงดากินไม่ได้
ทำไมอะ
พวกเดียวกัน
พูดเดียวกันแต่ผมถนัดหอยนางรม
โอ้โห
หอยมังหอยนางรมกับไข่แมงดาโอเค
ไข่แมงดา
เอาเอาไหม
เอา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 ที่เพื่อนชอบอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะขอเป็นไอเนี้ยรวมเนี่ย
รวมทะเล
รวมทะเลอย่างหนึ่ง
ได้กุ้งสดก็ได้ตัวเองได้หมด
อ่า อ่าไม่เอาสดเอาดิบๆอะไอเอา
เอาอะไร เอาอะไร
เอาได้สุก
สุกๆอ่า
ไม่เอาสดนะ
ก็ได้ค่ะ
เอาดิบๆโถกล้าพูดได้ไง
งั้นเอาอย่างนี้ ผมขอนางรมกับแมงดาผสมกันเลย
เออ
นางรมแมงดาหนึ่งใส่ปลาร้าไหมคะ
โอ้โห หน้าผมกินปลาร้าเหรอเนี่ย
หน้าอย่างผมผม โตถามได้ เอาครับ
ได้ อะไรอะข้าวโพดใช่ไหม ตำข้าวโพดของพี่เขา
ถามแม่ค้าไหม
ยำรวมยำมาม่านะ
เป็นไงครับเป็นไงครับถามไหม
โอ้ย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 ดูดิบอกแล้วอย่าไปแซวมาก
คนเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงนี้คนเยอะไหมเนี่ย
ได้เรื่อยๆค่ะช่วงนี้คนได้อยู่
ตั้งแต่สถานการณ์โควิดเบาลงอะใช่ไหม
ค่ะสถานการณ์คนคนเบาลงก็
ที่ที่เขามาต่อแถวกันเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
มาซื้อของสิคะคุณพี
ก็รู้มาอยู่แม่ค้า
่ มันเราไม่ได้ขายตลกนะคะ
ราคาแซ่บขนาดนี้
เราขายสวย
เออ
แล้วก็อร่อยด้วย
ก็เบอร์ใหญ่ก็เริ่มเลยนะ
เฮ้ยถ่ายถ่ายหน้าแม่ค้าเอาแบบขอเซ็กซี่หน่อยครับเซ็กซี่
ผมถามจริงไหมคะ
เอาแบบเฮ้ย
สวยหุ่นดีเซ็กซี่อย่างเงี้ยมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้หาอยู่นะคะ
อืม แล้วคิดว่าจะมีจะมีสักกี่คน
สี่คนก็พอดีนะหนึ่งสองสามสี่ได้เลย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะถามแม่ค้าหน่อย เห็นแม่ค้าทำอย่างเงี้ยแสดงว่าแม่ค้าตำเก่งใช่ไหม
ไม่ได้ตำอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นก็เก่งค่
ตำให้ผมสักครกได้ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ตำให้ผมสักครกได้ไหม
ะ
บอกการตามเก่งไม่เก่งต้องดูการจับสาก
นะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตามด้วยรวมทะเลของพี่ชายเขาหนึ่ง
รวมทะเล เอาตามหน้าตาผมเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ถ้าหล่อก็ทำให้จัดเลยนะ
ได้เลยค่ะ
อืมเดี๋ยวจะดูว่าความหล่อเราขนาดไหน
นี่ดูการอื้อตามเป็นไงล่ะ
พริกเราจะไม่ปั่นนะคะ เราจะใช้ครกสองครก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อาทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นนะตอนตำอะ
เสี่ยวแย่เลย นี่นิสัยไม่เปลี่ยนเลยอาร์ตแม่ครับ เข้าข้างหลังอีกแล้วดูดิ
ไม่เป็นไรค่ะ ข้างหน้าก็ได้
นี่เอาเลย
ไม่นะ
ไปเหรอ
ไม่นะ
เอาเอาเอา
นี่ ถ้าอย่างนี้จ้าเจอนี่จ้าจ้าเจอบอกว่าอะไรวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อสองห่อใส่ไข่ได้ไหม
มาอีกแล้ว
เมื่อกี้พากลับแทบไม่ทัน
เอา
ทำไม
ทำไมล่ะคะ
เซ็ตหยอดสองห่อสี่ห่อไอ้พวกนั้นลุกขึ้นมานั่งกันเต็มเลย
โอ้โห
พวกจะกระทืบเอา
โอ้โห
บอกเดี๋ยวก่อนใจเย็นปอด
คราวที่แล้วปอดฉีกอันนี้
ปอดยังไม่
หมาอาจจะแตกแล้วนะครับผม
ไม่แม่ค้าสวยอย่างนี้ขอแบบ
ขอดู ของน้อง
ขอวลีเด็ดของของตาหน่อย
ขอวลีเด็ด เจอแม่ค้าสวยอย่างนี้ต้องขอวลีเด็ดหน่อยดิตาเอ้า
อ่าแล้วอ่า
อ๋อก็คือ ผมอยากจะขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรห่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่หน่อยได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ
แน่
แม่ค้ารู้เหรอครับว่าเขาขออะไร
เอาอีกรอบสิเอาอีกรอบสิ
อะพูดอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรห่อสี่ห่อสองห่อใส่ไข่หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยค่ะ เปิดห้องเดี๋ยวนี้เลย
อ่าอย่าไปดูถูกนะ
ได้ ถามหน่อยว่ารู้ไหม
พวกแม่ค้ารู้ภาษานี้นะ
ไม่รู้เลยค่ะ
เขาขออะไรรู้ไหม
แต่เนี่ย
ไม่รู้
อะบอกเขาไปว่าเขาขออะไร
จะบอกให้
คุณรู้ไหมว่า
ขอ
ไม่เอามันเป็นคำไม่สุภาพ
ใช่ไหม
ที่ที่เขาเราก็ชอบแต่เราก็ชอบไปแหละ
เอามาเหอะถึงไม่เปิดห้องเลยไงคะเอ
อ่า
อ
ถ้าถึงขั้นเปิดห้องมันก็ต้องเปิดกระป๋องแป้งเนี่ยพันกิโลเนี่ยกระปังได้ไหมครับเนี่ย
เปิดห้องไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแม่ค้าเปิดมาแล้วก็
ใหญ่กว่าเขาอีก เออ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับหยอกหยอกๆครับหยอกหยอกๆครับโอเคครับ
โอเค
ไม่ใช่ เอางี้เอา แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมา
อ่า
มาชิมฝีมือของเจ๊แหม่มเขาเรียกว่า
อย่าบังดิ
ค่ะ
ร้านร้านเลยนะครับ
เจ๊แหม่มส้มตำยำแซ่บหาดวอนค่ะ
โอ้ใช่
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามี
ใช่ครับใช่ใช่
FC เขาดูเขาอยากจะมาชิมเนี่ยจะมาหาพิกัดได้ตรงไหน
ได้เลยค่ะพิกัดร้านเราจะอยู่ตรงที่ตรงข้ามกับร้านบัฟเฮาส์
อ๋อ ก็เยื้องเยื้องๆ
อ่าดนตรีเพื่อชีวิตค่ะ
อ่าเยื้องเยื้องๆกับเซเว่น
ใช่ค่ะ
เลยเซเว่นมันอาจจะเจอร้าน
ใช่เลยค่ะ
ข้างๆตลาด
ข้างตลาดบรรณา
อ่า
ใช่ครับ
ปาร์คค่ะ
มาบางแสนอย่าลืมแวะมาที่เจ๊แหม่ม
ยันตะเบ็ด
ส้มตำยำแซ่บค่ะ
อ๋อครับ อย่าลืมนะครับฝาก
ถ้าอย่าเจ๊เจ๊แม่บอกว่ายำแซ่บถ้ายำไม่แซ่บนะยำเจ๊แหม่มได้เลย
สังเกตง่าย ๆ สังเกตง่าย ๆเรามาเรามาเห็นนะแม่ค้าแต่งตัวสวยๆเซ็กซี่นะคือเจ๊แหม่มคนเดียว
อ่
เจ๊แหม่มคนเดียว
คนเดียวค่ะสวยสุดค่ะ
าคนเดียว
สวยสุดครับ
สวยสุดในย่านบางแสน
เจ๊แหม่ม
ยืนหนึ่งค่ะ
เจ๊แหม่มบอกว่า
ยืนคนเดียว
เจ๊แหม่มยำแซ่บถ้ายำไม่แซ่บมายำเจ๊แหม่มได้เลย
ได้เลย
ได้เลย เริ่มเมารวม
ต้องขอบคุณเจ๊แหม่มนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผม เดี๋ยวเราไปชิมนี่เจ๊แหม่มเราดูว่ามันอร่อยเด็ดสติสติแค่ไหนกับฝีมือในการตำปักปักปักอะ
ใช่ ตำ เสาหรือเปล่า
นี่ อันนี้คือเมนูที่ผมผมสั่งรวมทะเล
อุ้ย
รวมทะเลแบบสุกๆ
รวมทะเลนะครับ
อันนี้
ของเจ๊แหม่ม
อันนี้ผมสั่งมาให้เอ็มพาราไดซ์นะไอ้ยายยำไข่แมงดา
อะไรอะ
เฮ้ยเอ็มอะไรไม่กินพวกเดียวกัน
เฮ้ย
ให้มันลองกินบ้าง
อืม ยำไข่แมงดา
คนให้หน่อยดิ
ผมไปล่อมือช็อตมาแล้วโคตรวิ่งเลยใช่ไหม
เหรอลุกไปเลย
เอาเดี๋ยวเริ่มให้โคกโคกโคกชิมก่อนแล้ววนไปชิมคนละคำ
ผมขออันนี้มันเป็นเมนูที่ผมขอ request ไป
อะเดี๋ยวให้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 ตักทีละคน
ให้เจ๊เจ๊อะไรนะ ให้เจ๊เจ๊แหม่มมาทำเนี่ยแหละเมนูนี้
เจ๊แหม่ม อะ อะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโคกก่อนเลยอะให้โคกก่อน
เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านนี่
อะโคกก่อน
นี่อุ้ยตัวเดียว
แล้วบอกให้โคกชิมก่อน แล้วขออยากจะรู้ด้วยว่ารสชาติความนัวมันเป็นอะไรแบบ
ทำไมโค้กเล่นแต่หอยนางรมอะ
นี่อ้าวมันจะได้คืน
อืมกูกะแล้ว
สวัสดีคิว
เป็นไง
เต็มคำเลยหอยนะ ตัวใหญ่ด้วย
เป็นไง
รสชาติแม่งเป็นอะไรที่มันมันพอดีอะ มันไม่มีอะไรโดดเลยลองชิมเด็
มันเป็นหอยหอย
เฮ้ย
จริง
หอยไอ้เขาเรียกว่าหอยนางรมผสมไข่แมงดานะ
เออ
ไหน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 
เราก็สงสัยไม่น่าทำไมคนถึงเยอะ
ดูยำเขาเนี่ย ยำเขาเนี่ย บางร้านเนี่ยมันจะเปรี้ยวก็เปรี้ยวโดด
ไม่ใช่เขาเขาเป็น signature อะไรเมนูเนี้ย
ใช่
เมนูนี้ signature ของร้านที่คนสั่งมากที่สุดนะ
ใช่
เฮ้ยมีหอยนางรมด้วยเหรอ
อร่อย อร่อย
เออ
เอานะ
เอาทันทีเดี๋ยวเขารอกันเพื่อนเราจะกินโอ้โห
น้ำลายจะหกเลย
เป็นไงเพื่อน สโลแกนขอสโลแกนช่องปุ้มเย็นเส้นหน่อย
เป็นไงนี่เอาไม้นี่ไม้เอาไม้เดี๋ยวไม้จ่อยหน่อย
ถ้ามีต้นไม้ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว
อะไร เอา
ทำไมเพราะอะไรอะ
เพราะอะไรอะ
วิ่งจัด
เอาเป็นสโลแกนปุ้มเย็นเส้นเอา
ทำไม
เอาดิ อร่อยเป็นไง
โคตรวิ่ง
เออโอ้โหอย่าพูดได้
ตาผมสิ
เหมือนโอ้ยเหมือนกูรอร่างทรงจะบอกอะไรสักอย่างอะ
นี่นะ
เหมือนเคี้ยวหมากพลูแล้วรอตัวเลขอะ
ผสมสองอย่าง นี่นะ
โอ้ย
อืม
แม่งบอกใครเปิดพวกเราให้ห้าพัน
เป็นไงเพื่อน
อืม เอ้ยเหมือนที่โค้กบอกเว้ย
อะจริงปะล่ะ
เออ
ไม่มีรสไหนโดด
ไม่เปรี้ยว
เออ
ไม่เปรี้ยวมาก
เออ
รสชาติพอดี
อ่า
โอ้ยวิ่งเลย
เออ
อะตอนนี้ตอนนี้ถือถึงที่ผมบ้างอ่าที่ผม
โอ้ย
เดี๋ยวผมขอเป็นทะเลดีกว่าทะอืมทะเลดีกว่า
นี่ทะเลอ่าปุ้มปุ้มปุ้ม request ไปทะเล
ทะเล ผมต้องขออนุญาตนะเขี่ยไอ้ตัวที่ผมไม่ชอบทิ้งนะ
อ่า
อะอย่างเช่นหอยผมไม่ชอบ
อ๋อ
ผมไม่ชอบหอย
เพราะอะไรไม่ชอบหอย
ผมไปเจอมาทีนึงแม่งเหม็นที่หายหอย ผมก็เลยไม่กล้ากินไง
อันนั้นหอยแครงเหรอที่เจอ
ไม่ใช่
หอยเมีย
ผมเป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกนะ
พูดเองนะ
อันนี้คือยำปลาหมึก
ยำรวมยำรวมทะเล
อ่านี่นี่ปลาหมึกนี่นะหนวดเป็นหนวดใช่
โอ้ยหนวด หนวดยาวเนี่ยตัดได้แล้วบอกว่าตัดได้แล้ว
แต่ อืมตัดได้แล้วหนวดยาวนะเข้า
เออ
ร้านแต่ผมมั่งดู
เอออันนั้นจมูก
จมูกใช่ไหม
โอ้ยไงวะ
อืม ไม่ต้องพูดเรื่องเนื้อปลาหมึกว่ามันมีรสชาติไง จุดพีคมันอยู่ตรงที่ น้ำราด
ก็
น้ำยำ ผมบอกคำเดียวด้วยว่า โคตรวิ่งอะอร่อยจริงอะตามสบายตาย
อ่ะตาใครอ่ะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
อะ
ยังได้ว่ะ
อาร์ตเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินยำกับผักแก้ม
เออ
เออ
ยำกับผักแก้ม
นี่
นี่ เดี๋ยวผมจัดบรรลงให้ อืม
อืม
กุ้งในอาร์ตชอบเป็นตัว
ซ่อมถ่อนี่ว่า
ซ่อมทอ เอ้ย จับไว้
ซ่อมถ่อนี่ว่า
อืมปลาหมึกนี่ต้องชิ้นใหญ่ๆสำหรับอาร์ตอะ
เพื่อผมนี้พี่เฟรดคืออะไรบ้างเหมือนใคร
ไข่ก็กินได้นะ
เพื่อน
อืม
โอ้โห แล้วเปลือกหงเปลือกหอย
ไม่มีหอยไม่มีหอยเพื่อน
โอ้โห
ไม่มีหอยอะ
แล้วจะกินยังไงอ่ะ
อ้าวไม่มีหอยเพื่อนกินดูอ้าเลยอ้า
ไม่มี
หายแล้วเอา
อ้าอ้าอ้า
เอ้า
อ่า
ลังใบ
แดดจ๋าข้ามาแล้ว
เอ้า
เฮ้ยกัดเลยกัดเลยกัดเข้าไปเลย
โอ้ย
นี่เป็นไง
อือหือ
เป็นไง
อืมเนื้อกุ้งอยู่ไหนเอาห่างไหมอ่ะ
นี่ยำยำกับใบกระท่อม
ฮะ
ยำ
นี่ผม
เฮ้ย
เออ
จะบอกนี่นี่ผมจะบอกให้นี่นี่นี่
ได้เว้ย เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
ได้ปะ
ได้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 เออ
เข้าอ่ะเออ
อืมมันเลยอ่ะ
ได้ อืมอร่อย
ไอ้เหี้ยเข้าเฉยเลย
เออ
พอแดกไปปุ๊บเนี่ย จะบอกว่าแดกข้ามาแล้ว
ข้ามา
ยอด
เออมันเข้าเฉยเลย
ข้าวกันจริงอะ วันนี้เราก็เป็นที่สนุกพอสมปากที่สนุกพอสมควรกับการมาเดินบางแสนในรูปโฉมใหม่ตอนตอนสถานการณ์โควิดมันเริ่มเซา
อืม
เออเริ่มเริ่มตาลง
และ แล้วแบบว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น คนนี่แบบมาเริ่มเที่ยวกันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ อ่า ก็
ต้องขอบคุณปุ้นเป็นเส้นด้วยที่ที่ชวนมาเดินแดก
อ่า
เออจ้ะ
ใน EP นี้ต้องบอกว่าผมก็มานานมากแล้วที่เนี่ย
อืม
แต่ไม่ไม่ไม่คึกคืนเหมือนตอนนี้เลย
อ่า
อืม
นะหลายปีแล้วนะ
ก็หลายปีแล้วที่เราเคยมา
หลายปีแล้วที่ไม่เออที่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้
แล้วที่สำคัญนะคุณโคก
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ความเปลี่ยนแปลงไปด้วยในการทางเดินเท้า ชายหาด เดี๋ยวนี้ครับปรับปรุงใหม่ถมตรงถมทรายอะไรแบบดีกว่าเก่า
บรรยากาศสุดยอดเลย
อืม
การกินครบเครื่องเลยครบวงจรตอนเนี้ย
ก็ถือว่าบางแสนเนี่ยบางแสนก็เป็นสถานที่น่าเที่ยว ยังคงตราตรึงของคนที่สายเที่ยวอยู่ต่อไปบรรยากาศก็ดี
สายเที่ยว
อาหารการกินก็เยอะ
ใช่
คือว่าสายไหนแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรอะต้องมาบางแสนในยามค่ำคืนที่เป็นเป็นสถานเขาเรียกว่า
ต้องมาบางแสน ค่ำคืนที่ไม่มีการหลับไหล
เออสุดยอด
อืม
และคลิปนี้เราสามคนเอ้ยเราสี่ห้าคนเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกินอิ่มน้ำสำเร็จเดี๋ยว ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ที่ผมทำอยู่นะ ชอบก็กดไลค์กด subscribe และกดแชร์
กดให้กำลังใจแต่ถ้าอยากให้เราไป
ทำคลิปดีๆแบบนี้หรือไป
ตัวตัวเราสายแดกที่ไหน
อ่าที่ไหนบอกจะเป็นร้านอะไรอาหารแนวไหน เราเดี๋ยวเราไปทำให้เลย โอเค
ได้
วันนี้ผมมดเอ็กซ์พี่อาร์ตใหญ่เอ็มพาราไดซ์พี่โค้กซีโร่ผมปุ้มเจนเซ่นก็ต้องขอลาไปก่อนเลยครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เฮ้ยเข้ากันได้ไหนวะ
เออเข้าจริง
เข้าจริงนะ